ยางต่อได้จ้ะ มีดที่ใส่นี่เป็นมีด65องศาจ้ะ ไอ้หมู่นี้ก็กรีดแล้วเนาะ ฝนตกยางก็เริ่มสิออกดีแล้วจ้ะเพราะว่าใส่ปุ๋ยไว้แล้ว ยางก็เลยออกไคแน่กว่าเก่า นี่น้ำยาง เริ่มเป็นน้ำเซาข้นแล้ว นี่เราได้จักมีดแล้วเด้อ อ้ายเราได้จักมีดแล้ว
สอง
แถวเนี่ย ยางสามมีด เป็นหยังคือได้สามมีด เพราะว่า
มีดสี่
สามหรือสี่
สี่
สี่มีด กินมื้อละครึ่งปานบ่ ฝนตกมั้ง เห็นบ่แถวใด มันสิเต็มเราก็ต้องแกะ บ่แกะมันก็หล่น อันนี้อุปกรณ์การแกะเรา อุปกรณ์แกะยาง อันนี้ก็กรีดยางได้บ่หลายปีจ้ะจักปีวะ เอ้า มากรีดจักปีละ
ห้า
พอปีที่เท่าไหร่
ห้า
นับเฉพาะปีที่
ห้า
5 ปี
ที่เขา6 ปี
สิเข้า6 ปีนี้เนาะ
นี่เป็นยางของภาคอีสานเขตขอนแก่น
ก็บ่ได้ชำนาญคือคนเพิ่นกรีดอยู่ใต้ล่ะ แม่นบ่อ้าย แล้วก็พอใช้ได้ ยังเจ้าของ
มันซ่าย้อนฝนตกกับได้แกะโปะมันเลยสวยมื้อนี้ ฝนตกใส่เลยได้ง่วมโปะน้ำเทน้ำออก
อย่างอ่อนๆเนี่ย ฝน
ทั้งกับ
ตกลิ้น
โปะก็เต็มน้ำยางก็ต้องได้แกะออก
มันก็ออกเป็นบางต้นบางต้น
ส่งแม่คือเท่แท้ส่ง ส่งคือเท่แท้
ไม่เหมือนใครแล้วมันมีใครเหมือน
เซ็กซี่พร้อมหมดเดียว เหลืออีกประมาณ 5-6 ต้นก็จะเสร็จวันนี้
ที่เราให้เป็นหยังต่อ
เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
เอาเฮ็ดแนวอยู่กินเป็นหยังต่อ
หยอดน้ำกรด กรดถ้าฝนตก มันจะไม่ได้ยาง กินข้าวแล้วก็ได้หยอดน้ำกรดต่อ นี่คือต้นนาตายกรีดแล้วน้ำยางมันบ่ออกเลยต้องปล่อยมันไว้ ตายกันสองต้น เลี้ยงกันเลย
บางคนเพิ่นบ่เข้าใจเลยเป็นหยังคือบ่กรีดทุกต้นแม่นบ่ แม่นบ่
แม่น
เป็นหยังคือปล่อยไว้คือบ่กรีดทุกต้น
เพราะว่า
ตายเราก็ต้องปล่อยมันไว้น่ะ ถ้ามันติดเชื้อไปนำกันก็มันเป็นโรค เห็นบ่ซั่น
แม่น
เป็นโรคทุกคน
มีฮอดหมาจอกครับ บ่ใกล้คน มาขอแต่ข้าวกิน
ใกล้ปานนี้แหละ
ว่าสิเลี้ยง มันบ่อยู่นำ มันบ่ให้คนใกล้
มันบ่ให้บาย
มันเลยบ่ให้บาย มันเลยมันนี่ มันเลยนี่ ยามนั้นค่อยโยนข้าวให้มันกินเอา นี่เสร็จแล้วมื้อนี้ครับ
กรีดแล้วก็ย่างสำรวจเบิ่งก่อน สำรวจเบิ่งว่ายางหมู่กรีดไปก่อนมันออกดีบ่มื้อนี้ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกริน อันนี้ใส่ปุ๋ยไปใหม่ๆนี่ สองมื้อแรกคือไปกับน้ำหมดเลยปุ๋ยอ่ะ ก็บ่ถือว่าหมดดอก ประมาณ 50% ฝนตกแฮงเลย อันนี้ก็ถือว่าออกไคแน่อยู่จ้ะ ยางภาคอีสานเนาะ บ่แม่นภาคใต้มันก็บ่รู้อะ บ่เคยกรีดยางอยู่ใต้อะ บ่เคยเห็นแบบต้นใหญ่ๆ บ่เคยกรีดต้นใหญ่ๆ คือว่าล่ะ ก็บ่แม่นมืออาชีพปานนั้นน่ะ บางมื้อกรีดยางยังลืมท่ากรีดเจ้าของเลย กรีดไปจั่งใด <laughs> ก้าวขาบ่ออกก็มีอะ สวนยางก็จะติดป่ามันจ้ะ ติดป่ามัน ติดโรงเรียน คือย้ายลูกแบบมาอยู่นี่เลย ยกครัวมาเลย เอาลูกมาเรียนนี่พร้อม ง่ายที่แบบว่ามันติดโรงเรียนอะ เวลาตอนเช้ากรีดยางก็ไปส่งลูกนี่โรงเรียน นี่รั้วโรงเรียน ไปส่งลูกแล้วก็ไปซื้อแนวกิน ถ้ากรีดบ่แล้วเราก็มากรีดต่อ สถานการณ์ช่วงโควิดแบบนี้ก็กรีดยางก็ถือว่าดีอยู่ เพราะว่าก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ กรุงไทยคือเพิ่นเนาะ อันนี้ก็มารับจ้างเพิ่นเอาจ้ะ บ่แม่นของเจ้าของ สิว่า โอ้ เดือนหนึ่งคือได้หลาย มันก็บ่ได้หลายปานนั้นน่ะ แต่ก็พออยู่พอกินอยู่จ้ะ พอได้ใช้งวดรถเนาะ พอได้เลี้ยงลูก ถามว่ามีเงินเก็บบ่ ก็บ่มีเงินเก็บจ้ะ วิดงวดรถพู้นล่ะจ้ะ ต้องค่อยสิมีเงินเก็บเนาะ ก็สิหาเงินสร้างบ้าน เฮ็ดบ้าน งวดรถปิกอัพก็หมดแล้วจ้ะ เหลือแต่มอไซค์ มื้อนี้เปียกยางอ่อนมากเลย กรีดง่ายจ้ะมื้อนี้ ต้นยางก็ถือว่าพอดี บ่ถึงกับน้อยเกินไป อันนี้โรงเรียนบ้านหนองหญ้าปล้องจ้ะ อำเภอมันจา อันนี้ก็ยางมีดหนึ่งจ้ะ เพราะว่าใส่ปุ๋ยแล้ว เริ่มออกแล้ว ฝนตกใส่พอดีเลย นี่ก็ต้นตาย ตาย 3-4 ต้น ถ้ามันได้ตายมันก็ตายเรียงกันนะจ๊ะ มันเป็นโรคติดต่อกัน ตายหลายขนาดแถวนี้ นี่ก็ใกล้บ้านคนอยู่จ้ะ ก็อยู่ท้ายบ้านก็บ่ถือว่าเป็นตาย้านปานใด ถามว่าพออยู่ได้ก็พออยู่ได้อยู่จ้ะ ยามมื้อคืนย้านบ่ก็บ่ย้านปานใด <laughs> บ่คือกรีดผู้เดียวล่ะกรีดผู้เดียวก็ย้านอยู่ ก็นับต้นกรีดก็ประมาณ 1,400 1,500 เฉพาะต้นที่กรีด สองคน แต่ว่าช่วงนี้กรีดแบ่งครึ่ง กรีดแบ่งครึ่งแบบบ่กรีดเต็มป่าคือเก่า เพราะว่าช่วงนี้แบบ ตั้งแต่ปวดท้องหนักมานี่ คือว่าหมอก็ว่าเป็นซีสต์เนาะ มันบ่ก้อนใหญ่ดอกเป็นซีสต์อะ แต่ว่ามันปวดเวลาเราทำงานหนัก เราบ่ได้แบบเป็นแล้วนั่งอยู่ซื่อๆ ถ้าเป็นแล้วนั่งอยู่ซื่อๆเฮ็ดงานสำบายมันก็บ่ได้ปวดปานใด อันนี้กรีดยางอะ มันย่างอะ เราต้องย่างต้องก้มอะ แฮ่งหน้าต่ำไปเรื่อย หน้ายางต่ำไปเรื่อย เราก็ปวด มื้อใดบ่ปวดก็ดีไป มันก็บ่ได้ปวดซุมื้อล่ะ มื้อใดแบบมันสะสมอะ หมอก็บอกว่าคันเราย่างสะสมเรื่อยๆมันก็ปวด เราก็ดูแลเจ้าของเอา ยางเซาย่อยแล้วจ้ะ หยดน้ำกรดต่อจ้า